เฮ้ย
ได้ปะ
ออกอีกแล้ว
ดูใส่กล่องกันไหม <laughs> เห็นชัดปะ
เห็นสัตว์เยอะ เด็ สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมไม่หรอกครับบ่าวฮังรินถิ่นอีสานครับ
ไปไป
มาอีกคือเก่าครับ ห้าตามล่านูสิงครับ เอาไปกินไปคว้ารอบแล้วโอ้แซ่บอย่างครับผม ตามเบิ่งครับพี่น้องว่า
แม่มา
อีมานบ่มื้อเนี่ย แล้วขอตัวใส่นูกันครับพี่น้องเอ้ย
ก็ฮังรินก็มาครับวันนี้ครับพี่น้อง
ขึ้นไปเข้าค่ายลูกเสียมาครับพี่น้องหน้าแดงเนี่ยเห็นไหม <laughs> นี่หำคือเก่าครับพี่น้อง เอาหำมาใส่ปลาหำมาเนี่ย
นี่
กำลังหัดให้ครับพี่น้อง แล้วพ่อใหญ่ไปเอาขวดอีกอันหนึ่งครับ อันนี้กัปตันน้อยครับ
มา
กัปตันสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> กัปตันมานี่เร็วๆ
นี่แม่แม่มาตรงนี้
มาตรงนี้เร็วๆ
จะเรียกหมาน้องหมาไปดูแล้ว
อืม
มีหอดขี้มัน
เอาใส่เลยดิครับ เอาหวยคือพ่อตาหวยอ่ะ
เนี่ยตาว่าแค่ดูสิ
เออ
ตั้งสันๆไว้
เออตั้งสัน ต้องตั้งสันครับพี่น้องขันบ่ตั้งสันนี่คือ มัน
จบไม่ได้กิน
มัน มันไตออกได้ครับ เออนี่ ไปต่อครับ นี่ครับ เกลือกระเยี่ยว หำใส่ครับพี่น้อง ในหูแบบนี้ครับ อืม
ไม่ก่อน
ใส่หอบนุ่มทึกกิน แล้วก็หวยปลาควัด นี่หวยไว้แบบนี้
ไปหรือไม่ไป
หวยอีกจังหน่อยนะครับ
ไปหรือไม่ไป ก็ไม่ได้หมาไปหน่อย
นี่นี่
ไป ไป
ไปต่อ
จ้าจะตีมัน ตาอีหมาปะ
เบิ่งครับพี่น้องผมให้เบิ่งอันนี้
ไปอย่ากัด
นี่ มงนกมันนอนครับพี่น้องนกคุ้มครับ ขี้ไทยมงขี้เหมือนครับพี่น้อง แล้วใส่ไปนี่เหรอ ใส่ไปนี่
มันคือบ่มันอีบ่ขึ้นมาเจาะกินเหรอ
เอาเอาเลย
นี่เลยมา มาเดี๋ยวนี้
นะครับ ไว้ไว้ปักกวดแบบนี้ครับผม
ปัด
ไปต่อครับ
ปัดน้องฝนตกแล้ว
หูม้าหูยังไง
น้ำ
เออขวดหมดแล้วเหรอ
น้ำมันเจาะเข้าไปบ่
ฮะ
มันหมดเหรอ
อะไรนะ
ขวดหมดหรือยัง
ยัง
เหรอเรือเรือเยอะไหมรถ
เยอะ
เหรอ
แล้วครับเดี๋ยว
มาแต่งตาย
โดนลงมา
จิกจิก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมดำครับ ผมดำครับ ไปกับตันเดิน ถุงปุ๋ยยางได้ครับพี่น้อง <laughs> ถุงปุ๋ยยางได้ ไหน จ้าเอ ถุงปุ๋ยยางได้ครับพี่น้อง อืม นี่หายไว้นี่ครับ สั่งไว้ สามขวดสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ยว้าย รอมันเข้ามาในขวดครับ
แม่ก็หัวมันมา
ขวดสุดท้ายครับ นี่
รอบนี้เป็นสิบ
เป็นชีพครับ หอยมันมันไตแล้วนะคนคนใหญ่เนาะ
ตายเจ็บแปดหมดนะ
หอยมันไตนะ
แม่มันมา
นี่
อ่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินขึ้นไปอีกนี่
เออนี่แหละ
เขาปากมัน
อ๋อ
เซ็ตครับวันนะ เรียบร้อย วัดสุดท้ายครับพี่น้องเรา พอกันเมื่อแรงครับนะครับ นี่สองแต้มครับพี่น้องคนนะ สองแต้ม เห็นไหมครับ นี่ ตัวอ้วนเลยครับสองตัวครับ เห็นแต่ตาครับพี่น้องเอ้ย มันแล้วครับ ไปต่อครับผม นี่ สองตัวครับ บักใหญ่เลยครับตัวอ้วนเลยครับ <laughs> อันนี้บุทึกครับพี่น้อง เดี๋ยวรอรุ่นมือเสา มือเสามันรุ่นเหมือนกันครับพี่น้องไว้มัน ไล่ปะครับ สวัสดียังเมื่อเช้าครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ใส่นูสิงไว้ แล้วพากันมายามครับ อากาศก็หนาวหนาวร้อนๆครับพี่น้องพระอาทิตย์กำลังขึ้น นี่ พ่อใหญ่ครับติ๊กเกอร์กำลัง นั่นครับ พากันมายามนู่ครับพี่น้อง
ไปหาว่านอนหลวงเปาอันหลังอยู่นี่
ไป
แล้วไปให้ให้ก้อนยาวหยิบมาเด้อ
เดี๋ยวลูก
น้องเกอร์ครับพี่น้อง <coughs>
หยิบก้อนขึ้นมาฟองเบิ้ง
ไหนเบิ้งจักตัว เปิดครับพี่น้องเห็นตาเนาะครับ โอ้ เบิ้งเอารถครับ
หลังแรกสิ
หลังแรก
ก็ตาใส่ ตาใส่อะโคตรหมาน
เห็นบ่ครับพี่น้อง
เทเลยปะ
อือจากตัวก็มึงเนี่ย ให้น้องเกอร์เถียกันครับพี่น้อง
หางก็บอกมาว่าเนี่ย
ยันเลย ดึงหางดึงหาง
ไหนหางมันดิ
ดึงหางเออน่ะ
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาไป
เต็มหูครับพี่น้อง
เฮ้ยคุยป้าก่อนนักมา
สอง
สอง
เอาอย่าไปซองมึง
ไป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 
สาม
สาม
สามตัวแล้วครับพี่น้อง
ไปไปไป ไปหัวไปแล้วนะไปแม่
ดึงเลยเนี่ย
งูจิกัดมือ
มากัด
ดึงเลยปะ
เนี่ย
เข้าไปยังอีก
ดึงดึงนอนมัน นี่
สี่
สี่
มันหกเจ็ดต้นบ่
เบิดพอดีอยู่โพนนะ
เห็น ห้า
หก
หก
เจ็ดมาว่าแล้วเจ็ดโต
เห็นออกอีกดิ
ไม่ได้หาออกแล้ว
เจ็ด
เจ็ดโต
เจ็ดตัวครับพี่น้อง เอาก้อนเดียวครับเบิ้ง นี่ตัวอ้วนครับพี่น้อง นี่เห็นบ่เจ็ดตัว นี่
ชิโดดออกเอามันตั้งไว้
เบิ้งคนนี้ครับพี่น้อง สามตัวครับ
มันโดดขึ้นโดดลงอยู่
ตัวอ้วนคือก็
มันโดดขึ้นโดดลงอยู่ ไม่ไร
มีตัวอ้วนนะครับนะนี่ ลองละ
หาง มายังมา
สอง
หมดละ
วิถีชีวิตไทยบ้านของครับพี่น้อง หาอยู่หากิน นู่ใหญ่เบิด กินนู่น้อยแล้วกันครับ ทึกป่ะครับ
สาม
เฮ้ย สามครับพี่น้องตัวเนี้ย นี่ สามตัว มันๆเลยครับ
ไปดึง ปุ้ยเกินไว้ข้างใน ไปตัว
สาม
สามตัว
หัว
มุมนั่นนะบนมัน
นี่
เจ็ดตัวหก เจ็ดตัวพุ่นเนาะ
ดูครับ สอง
ดึงหางดึงหาง
ไปหางมันดิ โอ้ปีนขึ้นไปอีก ว้ายหนูหรือสไปเดอร์แมนนี่
เรียบร้อย
สองหรือสาม มันทับกันอยู่บ่
สอง สองตัว สองตัวครับพี่น้อง
มันอ้วนเนอะ
มีตัวอ้วนครับ
มันอ้วนก็เลยส่งเบิ้งมีอันไหนโต
ไป อันนี้น้องเกอร์ใส่ มี ผมบอกว่าให้เห็ดคลิปกินให้เบิ้งแน่ครับแล้วผมมี ตัดให้นะครับให้พ่อใหญ่เห็ดให้เบิ้งครับพี่น้องเลย
สี่โต สี่โต สี่โต
โอ้สี่ตัว
ผู้ใดคอมเมนต์มาอยากเห็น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 กินให้เบิ่งนะ
สี่ตัว มี เอฟ ซี คอมเมนต์มา
อืม
ว่าให้เฮ็ดกินให้เบิ่งแนวกัน
ยันยันยันจะบอกว่าดีรถ
เดี๋ยวผมมีให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง ได้เฮ็ดกินไปรอบนึงแล้วครับแซ่บ คว้ากินครับพี่น้อง
โอ้สองตัวมานำกัน
ออกสามแล้ว
เดี๋ยวลายเอาได้ครับเนี่ย
สามตัว
เดี๋ยวทางนั่น
สี่
เบิดละ ยังบ่เบิด
ยังครับ
สี่ห้า ห้าตัว
เออ
ห้าตัว
ห้าตัวครับ
เอ้ยมีอีก
หกตัว ปังอันนี้เรื่องหกตัว
<laughs> หกตัวครับ เบิ่งครับพี่น้อง แล้วผมไม่เบิ่งหนูยังแน่นะ
หนูงวง ตาบอกว่าหนูงวง
นี่ครับเบิ่งดังมันครับ ดังเงาๆครับบ่แม่นหนูสิง นี่ หนูหวงเป็นไงว่าหนูหวง <laughs> กินบ่ได้มันกินบ่แซ่บมัน
หิว หิว
ผมก็บ่รู้กันครับพี่น้อง
เจ๊หาเคยเห็นเนี่ย
<laughs>
ตาตา
เจ้าวะ
หลายตัวอยู่
เด้ อู้
ทิมเลยรถ หมาไม่ต้องกินดอกให้งูกินนะ
สี่
งูคิ้วติ้นมือเลยไหม
ไปนี่มีอีกจักลังบ่มันเบิด สุดกับนี้ก็
คิ้วติ้นมือเลยไหมพ่อโนด
สี่ตัว
อืม สองสาม สี่
เกิดไปเป็นหนูงวงนี่ก็เอาดิ
สี่ห้า ห้าตัว
ห้าตัวครับพี่น้อง
อืม
ไล่บ้าง
ได้
บางท่านเอาอยู่ได้อยู่อันนี้ตัว
อู้
แม่น
มันนี่ลงเลยนะ
กล่องอีเล่ครับ
เอ้า
อู้เพีย มีก็
ดูดิหัวนะจ๊ะ เอาตาวัดมึงบุญคือว่าเอา
อู้
มึงบุญไหน
เย้ย
ไรปะ
เอาอีกแล้ว
เอ้ารถออกปะ
บ่
ออกบ่ได้
นี่พี่น้อง มันนะครับว่าไง
จักตัว
โดนใส่กล่องกันไหม <laughs> เห็นชัดปะ
<laughs> เห็นสัตว์เยอะ เด็ นี่ ประมาณสามตัวมั้งตัว
เสียวมันเป็นนูงวงอีก
มีนะ อู้ตัวไง
หมดละ
ตัวไงครับ
ตัวใหญ่เดี๋ยวที่มันมาเล่นกับกล้อง
นี่ เบิ้งครับ
เอา
ได้ จังตัวก็
เอาเบิ้ง
นี่ซุ่มลงครับ โอ้ ควัดนี้ครับ
บ่ไหล บ่ไหลเดี๋ยวควันนั่นมันวะ มันละขนาด
อันเนี้ยครับควัดเนี้ย
เบิ้งกวดนั่นนะเตี้ย
อ่ะ
หามป่ามาก้อนเอาก้อนนั่นมา
โอ้นี่อยู่ตามมาเบิ่งมาบอก
กวด นั่นน่ะคือทึกหลายอ่ะ เหมือนบ่
แน่นวะ
ไป งูมันอยู่ไหนก่อนมึงเนี่ย
เรามีบ่
บ่มีงู
บ่บ่มีหูระทึกบ่ จักตัว
ได้ปะ
นักอะ
มาเบิ่งดิ
<laughs> เด้
สองกวดมาเบิ่งดู
เออสองขวดครับพี่น้อง เพีย สองขวดนี่ประมาณสิบตัวขึ้นครับ อู้เรามีแต่ตัวใหญ่
อืม
มีตัวใหญ่ครับเพีย
สาม
มันมา เอาก็เอา
ยีส้มโคตรจะกินเลย
ตัวนี้บัง
อย่าให้เป็นหนูห่วงอีกเลย
สี่
นี่
ห้า
มา มันเกิดเอาดีอะ
โอ้ห่างคัด
อันไหน ใส่หางคาดน่ะ จะดึงหางคาดเลยบ่
อืม หก
เดี๋ยวดึงให้มัน
เบอร์มันหนูห่วง
เจ็ด
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวบังนะ
วู้เอาหน้าลงก็บ่ลงดีๆนั่นดิ
จักตัวด้วยก็
เดี๋ยวตัวเดียวบ่ได้นับ
สองกิโลอะไรประมาณสิบกว่า
ตะแคงลง
สองขวดนะ
อู้มันโคตรอีกแหละ
สิบกว่าครับขวดนี้นะ
อุ้ยเบิ่งดิตัวใหญ่ไล่จนออกจากบ่ได้พอ้
อู
ใหญ่ครับครับพี่น้อง
จนออกกวดบ่ได้พุ่น
แล้วมันเข้าไปได้ยังไง
อู้ได้มาโซ่ด้วยนะ
แล้วมันเข้าไปได้ยังไง
นี่
มันชี้โดดอีนี้ไง
เห็นไหมครับพี่น้อง
สมมา
ตัวใหญ่ตัวเนี้ย
นิ่ง
ตัวใหญ่สุดครับมันออกยากครับ ไปต่อครับ
ตัวนั้นเบิ่งเด้
ตัวเดียว
เล็กตัว
ตัวเดียว
ตัวดึงครับพี่น้อง
หนูสิงฮะ
มาสิง
จะเป็นหนูง่วงเลย
ไล่ครับครับ เอาวะ
เอาเอา
ดีเดี๋ยวลอกแล้วไป หมอยเบิดแล้ววะ
มาละ
อยู่นี่หลังนึงบ่ อยู่พุ่นพุ่นอันอันนึงเต้
มึงที่มีหูไหม
นะ
เนี่ยก็ดังนั่งก็
มึงที่มีหูหนูอยู่ไหม
ยับ ยับเหมือนรวมรวมมั้ง
ลึกบ่
มันออกหรือเปล่าวะควัดลม
ตัวหนึ่ง
ควัดมันลม
ตัวอ้วนเลยครับ นี่ ตัวหนึ่งครับ <laughs> ไป เข้ามาเข้าดีๆนะครับ ตั้ง
หลัง หลังหลังสุดท้ายแล้ว
หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง วันนี้เกิดขึ้นวะ
ดี ตั้งสุดท้ายยังของจ่า
เกลือละใส่เบิดอ่ะ จักตัว
ได้หลาย
ปะทู
จะใส่
เบื้องหลังสุดท้ายครับพี่น้อง
เริ่มหมานละ
จักตัว
สี่ สี่ตัวครับมีตัวโดนอ้วนเลย อันสุดท้ายละ นี่
โอ้มันนี้ควายควายเอ้ยก้นทางวะ
เต็มครับไล่ก็มันนั่นน่ะ นี่ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเลยเดี๋ยวผมให้ นี่
มีดังอยู่หันบ่
นี่
บ่บ่
ไล่ครับ
เบิดแล้วบ่เบิ่งเด้
ไล่ครับครับพี่น้อง
ย่างเบิ่งนี่ว่าเบิดกำลังนี่มาเว้ย
มันครับ ออกลาหนูสิงครับเอาควัดใส่ กับพ่อใหญ่ครับนี่ กับน้องเก้อ คุณครับ ครับผมมื้อนี้ก็ <coughs> เอาไว้สำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับถ้ามักคลิปมัก ผลงาน
มีบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตาม
บ่มีเบิดกับนี่ล่ะ
ให้ทีมงานฮังรินถิ่นอีสานในเด้อครับพี่น้อง ที่ได้เห็นคลิปออกมาเรื่อยๆครับ ไปเกอะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องฮังรินถิ่นอีสานด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
อยู่ดีมีแหงสุภูสุขคนครับวันนี้ผมกับพ่อใหญ่กับน้องเก้อ เข้าบ้านแล้วครับไปเห็ดสุ เห็ดกินชูเบิงครับพี่น้อง มี เพิ่นข้อมาว่าให้เห็ด กินให้เบิงเนี่ยครับผมแล้วผมจัดให้ครับพี่น้อง วันนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม